วันนี้ได้เกษตรมีโต๊ะเข้ามาดูผลงานของผมนะครับผู้กองมีโต๊ะนะครับ
ผู้กองมีโต๊ะ
ผู้กองมีโต๊ะนะครับเนี่ยครับ
นะครับฝากเข้าติดตามด้วยนะครับ ผม
นี่ผลงาน
ผู้กองมีโต๊ะนะครับแฟนเพจนะครับ ผม
ครับดูครับ
นี่คือเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่นะครับ ผู้สรรหาไม้ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เอาไว้แบ่งปันนะครับลุงป้านาอาอ่ะ
ใครชอบยังไงมาเลยครับเนี่ย
ชุดนี้ยังไงครับเนี่ยชุดนี้ใหญ่จัง
ชุดนี้ยาว3 เมตร 80กว้าง90 เมตร90บวกครับ3เมตร 80
แต่ถ้าส่วนหัวเนี่ย เราไม่คิดส่วน
เมตรบวกอยู่แล้ว
เมตรบวกอยู่แล้วนะครับเราเอาแค่ช่วงกลาง
หนาความหนา 3 นิ้ว
หนา3นิ้ว
สวยครับ ดูลายครับ
โอ้ยมาตรฐาน
ไม้เนี่ยน่าจะเป็นร้อยปีแล้ว สวยครับ ยาว3 เมตร 80หาไม่ได้แล้วครับ ทุกวันนี้หายาก ไม้ยาวๆยาวใหญ่หายากเนี่ยครับ
ครับ จะส่งทั่วประเทศ
จะส่งทั่วประเทศครับค่าขนส่งเดี๋ยวเราคุยกันว่ามันจะออกมาลักษณะไหนนะได้เลยครับได้เลย
ตามระยะทาง
สนใจยังไงก็เนี่ยนี่ก็มีครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ด้วย
ครับ
ไม้ท่อนเดียวกันกับตัวนี้ครับ ยาว3 เมตร 80เหมือนกัน
ไม้ท่อนเดียวกัน
ท่อนเดียวกันท่อนเดียวกัน
ไอ ในลักษณะ free form นะครับ free form
ใช่ ครับสีฟอง
อันนี้ขัดแล้ว
สาม ใช่ขัดพร้อมเดี๋ยวลงในสติ๊กเกอร์
ครับ
ลง shellac 3 เมตร 80นะครับ กว้างแคบสุดประมาณ70กว่าครับตรงนั้นเนี่ยกว้างสวย
ครับ
ตัวนี้สวยมากครับสวย
สวยสวยสวยอันนี้ก็สวยครับ
ใช้ได้
ทำด้วยไม้ร้อยนะครับ
ทำเป็นโต๊ะ ประชุม หรือว่าเป็นโต๊ะกินข้าวครอบครัวใหญ่ๆ หรือว่า ปิกนิกสัมมนาอะไรกันนะพอเลยครับ
โจ้เลย
พร้อมม้านั่งยาวเดี๋ยวเราจัดม้านั่งยาวให้คู่หนึ่ง
จัดชุดมานั่งให้ด้วยนะครับผม
ได้ครับ
นี่
ใครสนใจติดตาม
เกษตรมีโต๊ะ
ทางเพจเกษตรมีโตหรือว่าผู้กองมีโตได้เลยครับ
ผู้กองมีโต๊ะ นะครับผม
ครับได้เลย
แฟนเพจเดียวกันนะครับผมก็
สนใจทางไหนก็ได้เลย
หรือว่าจะเข้าปรึกษาโดยตรงนะครับจากลูกพี่ใหญ่เลยนะครับผู้กองนะครับ
ได้ใช่ หามาเลยเนี่ย
ผู้กองโชคนะครับ ผมเข้าไปติดตามได้เลยนะครับ
ใช่
ผู้กองมีโต๊ะ
ใช่ครับนะตัว
นี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นของผู้กองที่เขาจัดทำขึ้นของเขาเองนะครับ
นู้น2เมตร 50 จะทำขึ้นพร้อมช่าง
ผมเป็นไม้ผู้กองเลย
คุณภาพ
ทำช่างช่างเปิดหน้าเปิดตาด้วยเขาจะหาว่าโจร 500มาจากไหน
ช่างแล้ว
<laughs> นี่
ทีมงานช่างคุณภาพครับ สั่งได้เลย ผมกำหนดวันเสร็จได้เลยว่าเสร็จกี่วันกี่วัน
อ่ะ สมมุติว่าถ้าจะขึ้นโต๊ะชุด3 เมตร
ผมกำหนดวันได้เลย
อ่ะกำหนดวันประมาณ
ผมให้เต็มที่3 วัน
ให้เต็มที่3 วัน
จบ
ถ้าอย่าง2 เมตร 50นี่แจ๋วเลยโจ๊ะเลย
เดี๋ยวเลย เสร็จเลย ผมให้เต็มที่ผมรับได้เลยใช่ครับ
2 เมตร 3 เมตรก็ระยะเวลาก็ประมาณเท่าๆกัน
ใช่ครับผมทำให้เต็มที่ 3 วัน
นะครับ
เพราะว่า
ชอบ
เราขัดเราเผื่อไอ้คำว่า3 วันเนี่ย อาจจะเรารอเลกเกอร์มันแห้ง
ครับ
ถ้าเราไปลงเลยมันจะไม่ดีแต่ที่ว่ามันทำไมต้องรอ3
ไม่ดี
วันเลกเกอร์ต้องแห้ง
แล้วอย่าง
ครับ
ขัด3-4 รอบนู่น
ใช่ใช่ครับ แล้วเราขัดทาตั้งหลายหลายหลายครั้ง
ขัดแล้วขัดอีกขัดอีก หลายครั้ง
ทานี่ประมาณ3 ถึง 4 ครั้งนะครับกว่ามันจะขึ้นเงาได้ขนาดนี้ครับ เนี่ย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 กว่ามันจะขึ้นเงาได้ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าทาครั้งเดียวได้เลยนะครับ
ครับ ประมาณนี้ ดู
ก่อนจะทาต้องขัดใหม่อีก
อ๋อประกอบมาฟังนี้มาฟังนี้ นะครับ
ก่อนจะทามันต้องขัดใหม่อีกไม่ใช่ นี่ครับ ก่อนจะทามันต้องขัดใหม่
เห็นไหม
ขัดอีกขัดทาอีกขัดทาอีกอย่างเงี้ย
เงานี่ อ่ะเผื่อ
อืม
ลุงป้าอาลูกค้าท่านไหนอยากจะได้แบบเคลือบด้าน
น่ะก็เราก็ทำได้ใครชอบสีด้านใครชอบแบบด้านเราก็ทำให้ได้
เคลือบด้านเอาด้าน ครับ
ใครจะชอบเงา เราก็ทำเงาได้
จัดให้ได้หมด
ช่างเรามีครับ
ไม่เคยขัดจัดให้ได้หมด
ใช่เนี่ย2 เมตร
เนี่ย
50กำลังขึ้นเนี่ยครับตัวนี้
มาให้ดู2 เมตร 50
2 เมตร 50ตัวนี้กำลังขึ้นเลย
ขึ้นสดๆใหม่ๆเลยนะครับผม
ช่างเลิศ
ราคาผู้กองลองแจ้งราคาบางทีมันอาจจะไม่เป๊ะเสมอไป
ใช่ใช่
ต้นทุนบางทีเราไปเอามา
ใช่ครับราคาบางที
ไม้มัน
มันการเราไปซื้อไม้มาไม้มันก็
ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง
เออมันราคาไม้มันไม่นิ่ง
ราคาไม่นิ่ง ครับ
เราซื้อมาแพงเราก็ต้องขายแบบ
ใช่
เราพอมีกำไรนิดหน่อย
ใช่ครับผม
เราไม่ได้เอากำไรเยอะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เราก็เน้นคุณภาพ เน้นลูกค้าเหมือนกันครับให้ลูกค้ามีใช่ครับ
สนใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามาหลังไมค์ดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเราไปพูดตอนนี้มิจฉาชีพเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
มิจฉาชีพเยอะในลักษณะที่ว่ามาสอบถามราคาพอรู้ราคาแล้วเอาก๊อปรูปภาพพวกเราไปแล้วก็ไปขายหลอกขายให้
อืม พบไม้เราไปขาย เออ
ลูกค้าอย่างนี้ครับมันเสี
เดี๋ยวเราเสียหาย
ยหายครับผมทักแชทเข้ามาหรือ
อ่าครับครับ
add ไลน์เข้ามา
ได้เข้ามาได้ได้ได้
ผู้กองมีโต๊ะแล้วก็เกษตรมีโต๊ะนะครับ add ไลน์ก็ตามเบอร์โทรก็ได้
ใช่ ใช่ ได้ ได้ครับเนี่ย
นะครับเบอร์โทร add ไลน์ครับ
เออ เบอร์โทร 0899023319ครับ
ผ่านโดยตรงเลยนะครับผมลุงป้านาอาพี่เพื่อนนะครับผม
ได้ตัวเลยมาเลย ชอบแบบไหน
ผ่านโดยตรงเลยผู้กองมีโต๊ะนะครับเจ้าของไม้เองนะครับ
ใช่ หรือชอบไม้ประดู่ก็มีไม้สักก็มี
ไม้ประดูโอ้ของก็ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ ชอบไม้แบบไหนทักมาได้เลย
งานพวกไม้สักไม้ประดูไม้จามจุรี
ครับครับ ไม้ประดู่ ใช่ครับ
อยากได้ไม้อะไร
เป็น อืมทักทางได้มี
สั่งได้
ไม้แห้งและประดู่ก็แห้งแล้วพร้อมขึ้นทำได้เลยครับ
เราทำไม้จริงนะครับ
เออ
ทำไม้จริงทำไม้ร้อย เนี่ยหลายคนหลายท่านว่าเอ๊ะไม้จามจุรีมันจะทนไหมไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง
เออโอ้ อยู่ในร่มใช้ไปเถอะครับอยู่ในร่ม
ใช่ครับ
ไม้อะไรถ้าไม้อะไรก็ช่างนะถ้าไปตากแดดตากร้อนมันก็ไม่ทนเหมือนกันนะเออ
ไม่ว่าไม้อะไรเรียบร้อยหมด
ไม่ว่าเอาไม้อะไรใช่ครับ
โดนฝนโดนแดด
ใช่ใช่ใช่มันก็มีการสึกกร่อนเหมือนกัน
โดนนานไปนะครับมันเสื่อมสภาพได้
ใช่ครับสึกกร่อนเหมือนกัน แต่นี่มันเป็น
โอ้ งานเราขึ้นตลอดเนาะผู้กอง
ตัวเนี้ย กำลังขึ้นเลยเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยดูวิธีการขัดเนี่ยกว่าจะผ่านได้ดูเราขัดขนาดไหนครับเห็นไหมครับเนี่ยเราขัดขนาดไหน กว่างานจะผ่านนะ เห็นไหมเนี่ยทาไปครั้งหนึ่งแล้วแต่เราก็ต้องขัดอีกอะ ขัดแบบ เดี๋ยวทาอีกทาอีก ก็ต้องขัดใหม่อีกขัดลักษณะนี้อีกอะ นี่แหละครับกว่าที่ว่างานทำไมต้องใช้เวลา2 วัน 3 วัน
ครับ
ต้องเสียเวลากับตัวนี้
เสียเวลา
ถ้าเราส่งให้ลูกค้าโดยที่ขัดไม่ดีเดี๋ยว เราไม่ส่งครับงานมีงานไม่ผ่านเราไม่ส่ง
พอลูกค้า เอามือลูบๆอย่างนี้รู้เลย
อ่าครับรู้เลย
รู้เลย
งานไม่เนียนอย่างเงี้ยไม่ดีครับ แต่ของเราเน้น
เน้น
เราจะต้องทำให้มันเนียนเนี่ย
ก็ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า
ให้ได้แบบนี้
ดูสิครับเนี่ย
โอ้โหท่านไหนได้ไปนะ
ตัวเนี้ยโอ้โห
ไม้ชุดเดียวกันเลยครับ
ตัวนี้ลูกค้าที่พิษณุโลกครับ
ครับ
ลูกค้าที่พิษณุโลก
จะได้เห็นว่า
พร้อมส่งครับ
โอ้โห
ลูกค้าพิษณุโลกที่ช่วงนี้น้ำกำลังมาพอดีเลยอะไร
<laughs>
อะไรนะ
อ่า
ระกำ
ละกำ บางละกำเลย
<laughs> บางระกำน้ำกำลังมาเลยไม่รู้จะเอาไงเนี่ยต้องไปส่งที่บางระกำน้ำ
<laughs> เออ
เหนือกำลังมาเลยครับเนี่ย
น้ำเหนือกำลังมา
ลูกค้าที่บางระกำ
ใช่ครับลูกค้าที่บางละกำ เนี่ยขอบคุณ
ใส่ลอยตามน้ำแน่เลย
นะครับที่ไว้ใจนะครับเกษตรมีโต๊ะแล้วก็ผู้กองมีโต๊ะนะครับผม
โอ้โหตัวนี้ครับ
ทำ
ได้ไปพอเลย
เนาะชุดใหญ่เลยคุ้มค่านะครับซื้อทีก็เอาให้มาคุ้มไปเลย
นะ สวยมาก ใช่ใช่ครับ
ให้ดีๆไปเลยนะครับ
ซื้อทีเดียวครับซื้อทีเดียวไม่แพง
ราคานี้ไม่แพงด้วยถ้าไหนสอบถามเข้ามานี่ระดับ3
ใช่ครับ
เมตร 80นี่ไม่ธรรมดา
ใช่ <laughs> ไม่หาไม่ได้
ราคานี้ถือว่าถูกมากเลย
ยาก
ลองนึกดูนะครับว่ากว่าเราจะเอาไม้พวกนี้นำเข้ามาได้กว่าจะเอามาผ่าจ้างค่าผ่าจ้าง
แล้วประกอบกับเรา
ค่าขนส่ง
ลำบาก ใช่ใช่
ค่าแรงช่างในการทำโอ้โหทุกอย่างนะครับผมเป็นต้นทุนที่สูงหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไม้ร้อยเนี่ย
แต่ดูลาย
เอาไปใช้ก็ถือว่ามาตรฐานเลย
โอเค
เนี่ย
ดูลายครับดูลาย
ลาย
สวย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผู้กองมีโต๊ะแล้วก็เกษตรมีโต๊ะนะครับผม
ติดต่อมาเลยติดต่อมาเลยเดี๋ยว
รับรองว่างานเราคุณภาพแน่นอนนะครับผม
ผมจัดโจโจ้ให้
จับโจโจ้ให้โอเคครับผมราคาแบบ
ครับ ได้คุยกับผมได้เลย
มาตรฐานย่อมเยาแน่นอนไม่แพงแน่นอนนะครับผมลองเอาไปเปรียบเทียบกับเพจอื่นร้านอื่นดูก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ต้องลองเอาราคาไปเปรียบเทียบดูว่า
ใช่ครับ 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 เชื่อถือได้เรามีอาคารทำฝนตกอะไรเราก็ทำได้เราถึงกำหนดวันส่งได้ไงครับเพราะว่า
ครับผม ครับผม
ฝนจะตกจะอะไรแต่เราทำได้
ทำได้
ครับครับ
ไม่เกี่ยวกับฝนแล้ว
เนี่ย เลิศท่าน้ำอ้อยเนี่ยในช่างใหญ่ครับเนี่ย
ช่างใหญ่นะครับผม
ฉายานี้ได้จะได้มาก็ไม่รู้
<laughs> โอเคครับผม แต่ใดมาก็ไม่รู้ผู้กองตั้งให้หรือเปล่า
เอ
เนี่ย
อ เลิศท่าน้ำอ้อยฉายา
โอเค
เอาฝากติดตามด้วยนะครับเพจ
สนุก ครับผมครับผมป้า
กองมีโต๊ะ
ผู้กองมีโต๊ะนะครับผม
ครับ ครับผม
หัวเรือลุยงานเองเลยโอเคครับผม
ได้เลย ครับผม